2 phase และ 5 phase stepping motor PKP ซีรี่ส์ ชนิด Encoder ข้อมูลของตำแหน่งจาก Encoder จะช่วยสามารถตรวจสอบตำแหน่งและตรวจจับการเคลื่อนที่ได้ PKP ซีรี่ส์ มอเตอร์มี Encoder ซึ่งมีขนาดกระทัดรัด PKP ซีรี่ส์ ชนิดที่มี Encoder เมื่อมอเตอร์หมุน จะสามารถทราบตำแหน่งของการหมุนของเพลามอเตอร์ได้ เนื่องจากมีสัญญาณส่งกลับมาจากมอเตอร์ ด้วย Encoder ที่มีอยู่ในตัวมอเตอร์ ตัวอย่างการใช้งาน โดยการเปรียบเทียบค่าคำสั่งกับค่า feedback คุณสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานของมอเตอร์ได้ ความแตกต่างระหว่างค่าคำสั่งและค่า feedback สามารถใช้ในการตัดสินว่าการทำงานของมอเตอร์ปกติ หรือผิดปกติ